ท่านเคยได้ยินหรือไม่หญิงชราผู้เก็บเด็กกำพร้าเลี้ยงด้วยความรักและน้ำใจแต่ ยี่สิบห้า ปีต่อมาเธอกลับถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรและถูกลากสู่ลานประหารทว่าในวินาทีที่เชือกแห่งความตายกำลังรัดคอเสียงหนึ่งกลับดังขึ้นเสียงที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเปลี่ยนชะตากรรมทั้งหมู่บ้าน เรื่องราวสะเทือนใจและหักมุมนี้จะทำให้ท่านไม่อาจละสายตาได้แม้เพียงวินาทีเดียว หญิงชราคุกเข่าลงบนพื้นดินแข็งเย็นใต้เงาเสาหินของศาลาวัดเก่า เสียงระฆังดังแว่วเข้ามาเหมือนเสียงเตือนชะตา กลิ่นธูปคละคลุ้งผสมกลิ่นควันไฟที่ลอยออกมาจากกองไม้ใกล้ลานประหาร มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตายังคงนิ่งแน่ว ผู้คนในหมู่บ้านยืนล้อมรอบเงียบงันเหมือนถูกผูกพันด้วยความอยากรู้และความกลัว บางคนก้มหน้าไม่กล้ามอง บางคนแอบกระซิบถึงบาปที่เธอถูกกล่าวหา เสียงกลองไม้ดังตุ้มๆก้องสะท้อนในอกทุกคน หญิงชราหลับตาความทรงจำไหลย้อนกลับไปในวันที่ฝนโปรย เธอเห็นเด็กสามคนยืนตัวเปียกหน้าซีดหิวโหยใต้ชายคา เธอจำได้ว่าก้าวออกจากบ้านไม้เล็กๆพร้อมผ้าห่มเก่าและข้าวสุกในหม้อ เธอยื่นให้เด็กเหล่านั้นทั้งที่ในบ้านแทบไม่เหลืออาหารมากพอสำหรับตนเอง คืนแล้วคืนเล่าเธอเลี้ยงดูพวกเขาเหมือนลูกแท้ แต่สังคมรอบข้างกลับเพ่งมองด้วยสายตาไม่ไว้ใจ เสียงตะโกนของผู้คุมดึงเธอกลับสู่ความจริง เขาประกาศให้ทุกคนเตรียมดูโทษหนักที่สุด ลมแรงพัดพาเอาฝุ่นและใบไม้แห้งตีกระแทกแก้มเธอ เธอหายใจช้ารสขมของความกลัวล้นในปาก แล้วฝีเท้าแข็งแรงก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของลาน ผู้ชายร่างสูงในชุดทหารก้าวออกมา ใบหน้าคมเข้มเต็มไปด้วยร่องรอยชีวิตที่ผ่านความลำบาก ทุกคนเงียบสนิทเมื่อเขายกมือขึ้นขอหยุดพิธี สายตาของหญิงชราสบกับเขา หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เธอจำได้ทันทีนี่คือหนึ่งในเด็กกำพร้าที่เธอเคยอุ้มขึ้นจากโคลนเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน เสียงเขาดังก้องไปทั่วลานวัด หยุดการประหาร เสียงนี้สั่นสะเทือนทั้งหมู่บ้าน หญิงชรากัดริมฝีปากกล้ามเนื้อทั้งตัวเกร็งเหมือนถูกตรึง รอบข้างเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความไม่เชื่อ แสงอาทิตย์ลอดผ่านเมฆหนาทึบส่องตรงลงบนสองคน ทุกคู่ตาจับจ้องเสียงลมหายใจของคนดูดังก้องกว่ากลอง บรรยากาศตึงเครียดเหมือนเส้นด้ายที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ ความเงียบกดทับลานวัดจนเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ผู้คุมและชาวบ้านยืนอ้าปากค้างไม่กล้าแม้แต่จะขยับ เสียงนกกาที่บินผ่านเหนือศีรษะยังดังชัดเจนเกินปกติ ทหารหนุ่มเดินเข้าไปกลางลานร่างสูงใหญ่ของเขาแผ่พลังจนทุกคนถอยออกโดยไม่รู้ตัว แววตาเขาแน่วแน่แต่แฝงด้วยความสั่นสะท้านในความทรงจำ หญิงชราเงยหน้ามองใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยกลับสว่างด้วยแววตาที่คุ้นเคย เธอเห็นเงาของเด็กชายตัวเล็กที่เคยกอดชายเสื้อเธอในวันที่พายุซัด เสียงลมหายใจของเขาหนักแน่นแต่แฝงไปด้วยความปวดร้าว เขาหันไปทางผู้คุมและผู้ใหญ่บ้านที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ หญิงคนนี้ไม่สมควรถูกลงโทษเสียงของเขาชัดเจนก้องกังวาน ผู้ใหญ่บ้านขมวดคิ้วแน่นดวงตาคมกริบส่องประกายสงสัยและโกรธเกรี้ยว เสียงชาวบ้านเริ่มแตกเป็นสองฝ่ายบางคนพึมพำว่าความผิดก็คือความผิด บางคนกลับเริ่มจำได้ว่าในวัยเด็กเคยได้รับน้ำใจจากมือของหญิงชราผู้นี้ บรรยากาศกลายเป็นแรงกดดันที่หนักอึ้งยิ่งกว่าโซ่ตรวน หญิงชราน้ำตาคลอเธอไม่อาจกลั้นความรู้สึกไว้ เธอยกมือสั่นๆแตะอกตัวเองแล้วเอ่ยเสียงเบา แม่ไม่เคยคิดว่าวันนี้ลูกจะยืนอยู่ตรงหน้าแม่ คำว่าแม่สะท้อนออกไปทั่วลาน ชาวบ้านบางคนเบิกตากว้างน้ำเสียงนั้นแทรกซึมเข้าสู่ความทรงจำที่ถูกหลงลืม ทหารหนุ่มเม้มริมฝีปากใจเขาเต้นแรงความเจ็บปวดจากอดีตที่ถูกทิ้งร้างไหลบ่ามาพร้อมกับความกตัญญู เขาก้าวเข้าไปยืนข้างหญิงชราใช้ร่างปกป้องเธอจากสายตาทุกคู่ หากท่านประหารเธอก็เท่ากับประหารหัวใจของคนที่เคยได้รับชีวิตใหม่จากเธอ เสียงนั้นก้องไปในอากาศจนแม้แต่ลมก็สงบ ผู้ใหญ่บ้านกำหมัดแน่นร่างสั่นด้วยความขัดแย้ง เขามองชาวบ้านที่เริ่มสั่นไหวในความเชื่อเดิม เสียงเด็กเล็กถามขึ้นอย่างไร้เดียงสาทำไมต้องฆ่าคนที่เคยเลี้ยงเรา คำถามนั้นเหมือนหินก้อนใหญ่ตกลงกลางสนาม ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงซุบซิบเสียงถอนหายใจและเสียงร้องไห้บางเบา หญิงชราหลับตาลงอีกครั้งน้ำตาไหลรินอาบแก้ม เธอไม่กลัวความตายอีกแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเธอสั่นสะเทือนคือการได้เห็นลูกที่เคยเก็บจากความมืดมนกลับมายืนปกป้องเธอในวันที่ทุกอย่างกำลังดับลง บรรยากาศหนักแน่นราวกับชะตาทั้งหมู่บ้านกำลังรอการตัดสินใจครั้งสำคัญ ผู้ใหญ่บ้านหันมองรอบลานด้วยสายตาหนักอึ้ง ดวงอาทิตย์สาดแสงแรงกล้าลงบนเส้นผมสีเงินของหญิงชราจนดูเหมือนเปลวไฟเผาไหม้ เสียงกลองหยุดกระทันหันทิ้งเพียงเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้แห้งกรอบ ทุกคู่ตาจับจ้องไปที่ชายหนุ่มผู้ยืนขวางลานประหาร ความเงียบยาวนานจนเหมือนหูอื้อ หญิงชราหายใจแผ่วแต่ในดวงตายังมีประกายแห่งศรัทธา เธอรู้ว่าความจริงถูกบดบังด้วยอำนาจและผลประโยชน์ แต่เธอไม่คาดคิดว่าจะมีใครกล้าเอ่ยเพื่อปกป้องเธอต่อหน้าผู้ใหญ่บ้าน ชายหนุ่มหันหน้าไปยังชาวบ้านเสียงเขาแข็งแรงจนแผ่นดินสะท้อน ยี่สิบห้า ปีก่อนใครเลี้ยงพวกเราใครแบ่งข้าวคำสุดท้ายให้เด็กกำพร้าที่ไม่มีใครเหลียวแล เสียงคนเริ่มแตกเป็นเสียงสะท้อน บางคนพยักหน้าบางคนหลบสายตาอย่างรู้สึกผิด หญิงแก่คนหนึ่งในฝูงชนร้องไห้สะอื้นพลางตะโกนว่าถ้าไม่มีนางวันนี้พวกเราอาจไม่รอดจากความอดอยาก คลื่นเสียงเริ่มก่อตัวเหมือนพายุซัดเข้ามา ผู้ใหญ่บ้านหน้าแดงกำกัดฟันกรอดมือกระแทกเก้าอี้ไม้ดังสนั่น เขาไม่คาดว่าประชาชนจะสั่นคลอนความเชื่อที่เขาปลูกฝังมานาน นางทำผิด นางต้องรับโทษเขาตะโกนก้อง แต่เสียงประชาชนดังแทรกขึ้นเรื่อยๆ หญิงชราน้ำตาไหลเธอพึมพำกับตัวเองความดีที่เคยทำไม่สูญเปล่า ชายหนุ่มคุกเข่าต่อหน้าเธอสองมือประสานคารวะ แม่คือผู้ให้ชีวิตข้าจะไม่ยอมให้ใครพรากแม่ไป บรรยากาศขมุกขมัวแต่ดวงใจของคนเริ่มสว่างขึ้น เสียงเด็กชายเล็กๆที่อยู่ขอบลานร้องตะโกนปล่อยยายไว้เถิด เสียงนั้นไร้เดียงสาแต่ทรงพลังเกินกว่าจะมองข้าม ฝูงชนสั่นสะเทือนด้วยเสียงสนับสนุนผู้คนตะโกนเรียกร้องให้ยกเลิกการประหาร ผู้ใหญ่บ้านเหงื่อซึมเต็มหน้าผากมือสั่นเพราะกลัวอำนาจที่กำลังหลุดลอย เขาหันไปหาผู้คุมที่ยังยืนถือหอกแต่ใบหน้าของพวกนั้นกลับลังเล ความศรัทธาที่เคยมีต่ออำนาจเริ่มแตกเป็นเสียง หญิงชราหลับตาอีกครั้งความทรงจำทั้งหมดแล่นกลับมาเหมือนสายน้ำ เธอได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กทั้งสามในวันเก่าเสียงเท้าเปล่าที่วิ่งเล่นในลานบ้านไม้ ความอบอุ่นนั้นปกคลุมหัวใจแม้ในยามที่เชือกมรณะรออยู่เบื้องหน้า แต่วันนี้ภาพความทรงจำกลับยืนอยู่จริงต่อหน้า เสียงของชาวบ้านดังก้องปล่อยนางไป คลื่นเสียงนั้นแรงจนแม้แต่ท้องฟ้าสะท้อนก้องกลับมา ผู้ใหญ่บ้านหันมองรอบลานอีกครั้งสีหน้าเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่น เหมือนเขาถูกต้อนจนมุมโดยคนที่เขาเคยกดขี่มานาน ผู้ใหญ่บ้านกำหมัดแน่นจนข้อมือขาวซีด ดวงตาของเขากวาดมองฝูงชนที่เริ่มก้าวเข้ามาไกล ทุกคนส่งเสียงเรียกร้องดังขึ้นเรื่อยๆจนลานวัดสั่นสะเทือน เสียงฝีเท้าหนักหน่วงของทหารหนุ่มยังยืนมั่นไม่ถอย ร่างสูงใหญ่ของเขาเปรียบเหมือนกำแพงเหล็กที่ปกป้องหญิงชรา หญิงชราก้มหน้าลงน้ำตาหยดลงบนพื้นดินแข็งเย็นเยียบเหมือนเลือดแห้งกรัง เธอพึมพำคำภาวนาในใจฝากไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือศาลาวัดเก่า แสงแดดบ่ายลอดผ่านเมฆดำหนาส่องตรงไปยังเธอเหมือนแสงสุดท้ายที่ประกาศอิสรภาพ เสียงเด็กเล็กตะโกนซ้ำปล่อยยายไว้เถอะ เสียงนั้นเหมือนค้อนเหล็กทุบลงบนกำแพงใจของผู้ใหญ่บ้าน เขาสะดุ้งเล็กน้อยก่อนกัดฟันหันไปตะโกนใส่ชาวบ้าน พวกเจ้าลืมแล้วหรือว่านางขัดคำสั่ง นางทำให้บ้านเมืองไร้ระเบียบ เสียงตะโกนสะท้อนแต่กลับไม่ได้สร้างความเกรงกลัวเหมือนแต่ก่อน กลับยิ่งทำให้ผู้คนโห่ร้องดังกว่าเดิม บางคนเริ่มก้าวออกจากฝูงชนมายืนเคียงข้างทหารหนุ่ม เสียงเท้าเพิ่มขึ้นทีละก้าวกลายเป็นกำแพงมนุษย์ที่ล้อมรอบหญิงชรา ผู้ใหญ่บ้านหน้าเสียเขาไม่เคยเผชิญกับการต่อต้านที่ชัดเจนเช่นนี้ มือเขาสั่นจนถือไม้เท้าแทบไม่อยู่ ผู้คุมสองคนที่ยืนข้างเชือกประหารหันมามองกันแววตาเต็มไปด้วยความลังเล หนึ่งในนั้นปล่อยมือจากเชือกช้าๆ บรรยากาศตึงเครียดจนทุกลมหายใจได้ยินชัด หญิงชราสูดลมหายใจลึกความกลัวที่เคยก่อแน่นในอกค่อยๆคลาย เธอยกมือขึ้นลูบแก้มตัวเองน้ำตาไหลปนกับรอยยิ้มบางเบา แม่ไม่ต้องการอะไรแล้วขอเพียงให้ลูกทั้งสามอยู่รอดและไม่ลืมความดี เสียงสั่นเครือของเธอทำให้ชาวบ้านเงียบไปชั่วขณะ แต่แล้วเสียงปรบมือก็ดังขึ้นจากมุมหนึ่ง จากหนึ่งกลายเป็นสิบจากสิบกลายเป็นทั้งลาน เสียงปรบมือสะท้อนก้องดังกว่ากลองไม้ที่เคยบอกโทษ ผู้ใหญ่บ้านกัดฟันแน่นจนเลือดซึมออกที่ริมฝีปาก เขาตระหนักว่าตนเองไม่อาจหยุดคลื่นที่กำลังถาโถมเข้ามาได้ ร่างเขาสั่นสะท้านดวงตาเริ่มพร่าเพราะความโกรธปนกลัว ทหารหนุ่มก้าวขึ้นมายืนตรงหน้าผู้ใหญ่บ้าน พอเธอความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่ท่านจะยึดครองคนเดียว เสียงนั้นก้องกังวานจนเมฆบนฟ้าสั่นสะเทือน ผู้ใหญ่บ้านผงะไปหนึ่งก้าว ฝูงชนโห่ร้องก้องลั่นลานวัดเก่าเต็มไปด้วยเสียงที่เรียกร้องความเป็นธรรม หญิงชราหลับตาอีกครั้งแต่คราวนี้หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความหวังมากกว่าความหวาดกลัว เสียงโห่ร้องของชาวบ้านก้องสะท้อนออกไปไกลเกินกำแพงวัด ผู้ใหญ่บ้านยืนนิ่งใบหน้าซีดเผือดเหมือนถูกดึงเลือดออกไปทั้งร่าง เขามองไปรอบลานเห็นสายตานับร้อยคู่ที่จ้องกลับมาโดยไม่หวั่นเกรง ครั้งหนึ่งเขาเคยใช้ความกลัวกดขี่พวกเขาแต่วันนี้สายตาเหล่านั้นกลับเต็มไปด้วยแรงศรัทธาและความโกรธที่อัดแน่น ทหารหนุ่มยืนตรงเหมือนเสาหินสายตาคมดุจคมดาบที่จ้องทะลุหัวใจผู้ใหญ่บ้าน ความกลัวไม่อาจทำให้ท่านเป็นผู้นำได้อีกต่อไปเสียงเขาดังแข็งกร้าว ชาวบ้านเริ่มส่งเสียงสนับสนุนดังกระหึ่มจนพื้นดินสั่นสะท้าน หญิงชราเอื้อมมือสั่นๆจับแขนของชายหนุ่มแรงบีบเบาแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ลูกอย่าใช้ความโกรธทำลายสิ่งที่แม่เคยสอนเธอพูดเสียงแผ่วแต่ทุกคำก้องในใจคนฟัง ทหารหนุ่มก้มลงสีหน้าเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนทันทีดวงตาที่เคยแข็งกร้าวกลับสั่นสะเทือนด้วยความกตัญญู แม่ข้าสัญญาว่าจะไม่ให้ความอยุติธรรมครอบงำอีก คำสัญญานั้นทำให้ผู้คนเงียบลงราวกับกำลังรอฟังบทสรุป ผู้ใหญ่บ้านหอบหายใจแรงเขายกมือชี้ไปที่หญิงชราแต่เสียงของเขาสั่นพร่า นางทำผิดกฎกติกาไม่อาจถูกลบเลือนได้ แต่เสียงประชาชนโต้กลับแล้วความดีเล่าจะลบเลือนได้หรือไม่ คำถามนั้นทำให้เขาสะอึกดวงตากระพริบทีเหมือนหาทางหนี ผู้คุมสองคนที่ยืนเงียบมานานตัดสินใจโยนหอกลงกับพื้น เสียงเหล็กกระทบหินดังชัดเจนราวกับประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านถอยหลังสองก้าวหัวใจเต้นระรัวเหมือนสัตว์ที่ถูกล่า ฝูงชนกรูก้าวเข้ามาใกล้เสียงตะโกนดังขึ้นเรื่อยๆ หญิงชราหลับตาอีกครั้งเธอได้ยินเสียงหัวใจของผู้คนรอบตัวประสานกันเป็นจังหวะเดียว ไม่ใช่เสียงกลองแห่งการประหารแต่เป็นเสียงกลองแห่งการลุกขึ้นสู่ เธอหายใจช้าๆความกลัวที่เคยโอบล้อมกลับถูกแทนด้วยความอบอุ่น เธอเห็นภาพเด็กทั้งสามอีกครั้งเด็กๆที่เคยหิวโหยและไร้ที่พึ่ง วันนี้อย่างน้อยหนึ่งในนั้นยืนอยู่ข้างเธอยืนในฐานะกำลังใจและเกราะป้องกัน ชาวบ้านเริ่มโห่ร้องชื่อของหญิงชราเสียงนั้นดังแข็งแรงเหมือนสายน้ำที่พุ่งชนเขื่อนหิน ผู้ใหญ่บ้านก้าวถอยหลังไปอีกฝุ่นดินลอยขึ้นตามแรงเท้า สายตาเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นร่างสั่นสะท้านเหมือนกำลังยืนอยู่บนขอบเหว และในวินาทีนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากกลางฝูงชนเป็นเสียงที่ทุกคนคาดไม่ถึง เสียงของอีกหนึ่งเด็กกำพร้าที่หายไปนาน เสียงนั้นก้องกังวานพอที่จะทำให้ทั้งลานวัดหยุดนิ่งอีกครั้ง เสียงนั้นทุ้มลึกแต่สั่นสะเทือนหัวใจทุกคนในลาน แม่แม่ยังจำข้าได้หรือไม่ ฝูงชนเงียบกริบราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนในชั่วขณะ ผู้คนเบียดกันถอยเปิดทางชายหนุ่มในชุดเรียบง่ายก้าวออกมา ใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยชีวิตที่ผ่านความยากลำบากแต่ดวงตายังคงอ่อนโยนเหมือนเด็กที่หญิงชราเคยอุ้ม หญิงชราตัวสั่นดวงตาเบิกกว้างน้ำตาเอ่อทันที เธอเอ่ยเสียงขาดห้วงเจ้าคือลูกคนเล็กของแม่ ชายหนุ่มคุกเข่าลงตรงหน้าเธอฝุ่นดินฟุ้งขึ้นรอบกาย เขาก้มกราบลงกับพื้นน้ำตาหยดเปียกพื้นดิน แม่เลี้ยงข้าด้วยหยาดเหงื่อและความอดทนหากไม่มีแม่วันนี้ข้าคงตายไปตั้งแต่วันนั้น ชาวบ้านบางคนยกมือปาดน้ำตาความจริงที่ซ่อนอยู่ถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน ผู้ใหญ่บ้านหน้าซีดเผือดยืนสั่นด้วยความโกรธและหวาดหวั่น เขาตะโกนเสียงแตกพร่าพวกเจ้าถูกนางล่อลวงด้วยความสงสารความดีปลอมไม่อาจลบความผิดได้ แต่เสียงประชาชนโต้กลับดังยิ่งกว่า ความดีแท้ต่างหากที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์อันไม่เป็นธรรม เสียงนั้นประสานกันจนลานวัดสั่นสะเทือน ทหารหนุ่มผู้ที่ยืนขวางมาตลอดหันไปมองชายที่เพิ่งปรากฏดวงตาสั่นไหวด้วยความปิติ เขาก้าวเข้าไปโอบกอดร่างพี่น้องที่ไม่ได้พบกันมานาน หญิงชราร้องไห้โฮร่างสั่นสะท้านแต่หัวใจกลับอบอุ่น เธอเอื้อมมือไปแตะศีรษะทั้งสองคนดวงตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิ แม่ไม่เคยคิดว่าวันนี้จะได้กอดลูกทั้งสองอีกครั้ง เสียงสะอื้นของเธอกลายเป็นเสียงที่ทำให้ฝูงชนหวั่นไหว ผู้คุมที่เหลือมองหน้ากันแล้วปล่อยเชือกประหารลงกับพื้น เสียงเชือกตกกระทบหินดังแผ่วแต่ก้องในใจทุกคนเหมือนฟ้าผ่า ผู้ใหญ่บ้านถอยหลังไปอีกดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขารู้แล้วว่าอำนาจที่เคยยึดครองไม่อาจใช้กดขี่ผู้คนได้อีก ชาวบ้านหลายคนเริ่มก้าวออกมายืนล้อมรอบหญิงชราเหมือนกรอบมนุษย์ บรรยากาศในลานวัดเปลี่ยนไปจากความหวาดกลัวกลายเป็นพลังของความสามัคคี หญิงชราหายใจลึกเธอไม่กลัวอีกต่อไป รอบตัวเธอมีทั้งลูกที่เคยเลี้ยงและเสียงประชาชนที่ลุกขึ้นยืนเพื่อความจริง เธอพึมพำกับตนเองความรักที่ให้ไปไม่สูญเปล่า ชาวบ้านโห่ร้องดังก้องท้องฟ้าที่มืดครึ้มกลับมีแสงอาทิตย์ส่องลอดลงมา และในเงาแสงนั้นเด็กกำพร้าคนที่สามก็ก้าวออกมาอย่างช้าๆ ใบหน้าของเขาถูกปกปิดด้วยความเงียบงัน ทุกสายตาหันไปจับจ้องรอคอยว่าเขาจะเอ่ยสิ่งใดออกมา ชายหนุ่มคนที่สามก้าวออกมาจากเงามืดของศาลาวัดเก่า สายตาทุกคู่หันมาจับจ้องบรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจ เขาสวมเสื้อผ้าที่ขาดรุ่ยร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลรอยเก่าแต่ดวงตาคมกริบยังส่องประกาย หญิงชราน้ำตารินเธอเอื้อมมือสั่นเรียกเบาๆลูกแม่รอเจ้ามานาน ชายหนุ่มหยุดยืนตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความรักปนกัน แม่ข้าเคยหลงทางข้าถูกโลกพาไปในที่มืดแต่ในใจยังจดจำข้าวคำแรกที่แม่เคยยื่นให้ เสียงของเขาสั่นแต่ชัดเจนพอที่จะสั่นสะเทือนหัวใจของทุกคน ชาวบ้านบางคนสะอื้นบางคนพยักหน้าเหมือนได้ฟังความจริงที่ซ่อนอยู่ ทหารหนุ่มและน้องชายอีกคนก้าวเข้ามายืนข้างพี่ดวงตาทั้งสามสบกันอย่างเข้าใจ หญิงชราล้มตัวลงคุกเข่าก่อนลูกทั้งสามเข้ามาแนบอก แม่ไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้ว เพียงแค่เห็นลูกทั้งสามอยู่รอด และไม่ลืมความรัก เสียงเธอสะท้อนก้องในลานวัด ผู้คนรอบข้างปรบมือน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง ผู้คุมทุกคนลดอาวุธลงเหล็กและเชือกที่เคยข่มขู่กลายเป็นเพียงเศษสิ่งไร้ค่า ผู้ใหญ่บ้านยืนตัวสั่นมองเห็นภาพตรงหน้าที่ไม่อาจหยุดยั้งได้อีก เขาหลบตาก่อนหมุนกายเดินหายออกไปท่ามกลางเสียงโห่ร้อง แสงแดดสาดลงมาจากฟ้าส่องตรงยังหญิงชราที่กอดลูกทั้งสามไว้แน่น กลิ่นธูปยังคงลอยอ้อยอิ่งแต่กลับไม่ใช่กลิ่นแห่งความตายหากเป็นกลิ่นแห่งการปลดปล่อย ชาวบ้านยกมือไหว้เธอด้วยความเคารพ เสียงหัวใจของฝูงชนเต้นเป็นจังหวะเดียวกันคือจังหวะแห่งความยุติธรรมและความกตัญญู หญิงชราเงยหน้ามองท้องฟ้าแววตาเต็มไปด้วยความสงบ เธอรู้แล้วว่าความดีที่เคยทำไม่ได้สูญหายไปไหน มันได้ผลิบานออกมาในหัวใจของลูกทั้งสามและในจิตใจของผู้คนทั้งหมู่บ้าน ในลานวัดเก่าวันแห่งความตายกลับกลายเป็นวันแห่งชีวิต เรื่องราวของหญิงผู้เก็บเด็กกำพร้ามาเลี้ยงจึงถูกเล่าขานต่อไปเป็นตำนานแห่งศรัทธาและความรักที่ไม่เคยตาย